อำเภอพิบูลมังสาหารเป็นแห่งเดียวในจังหวัดอุบลราชธานีที่จัดการประกวดต้นเทียนพรรษาแบบโบราณโดยจะจัดขึ้นเป็นประจำในทุกๆปีค่ะและในปีนี้มีต้นเทียนทั้งหมดหกต้นด้วยกันที่ส่งเข้าประกวดโดยงานจะจัดขึ้นล่วงหน้าหนึ่งวันก่อนที่จะนำต้นเทียนพรรษาแบบโบราณส่งเข้าประกวดในงานเทศกาลแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี สำหรับเทียนโบราณคือการนำเอาเทียนหลายๆเล่มมามัดรวมกันบนแกนรวมเรียกว่าต้นเทียนโดยประดับตกแต่งด้วยวัสดุธรรมชาติต่างๆเช่นการนำใบลานมาเย็บเป็นลวดลายกระหนกการใช้ใบตองการใช้เปลือกหอยหรือดอกไม้สดมาประดับให้สวยงามแปลกตาเป็นการสื่อความหมายถึงการดำเนินชีวิตความเป็นมาของคนโบราณอย่างแท้จริงโดยขนาดต้นเทียนที่ประกวดจะสูงจากฐานไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรและไม่เกินสองร้อยห้าสิบเซนติเมตรเส้นผ่านศูนย์กลางสามสิบเซนติเมตรโดยในรูปแบบการประกวดปีนี้ของอำเภอพิบูลมังสาหารคือจะต้องมีเกวียนเป็นองค์ประกอบโดยความหมายของเกวียนนั้นการใช้เกวียนในสมัยโบราณนั้นแพร่หลายมากเรียกได้ว่าเป็นการใช้ขนส่งได้ทุกชนิดเช่นลำเลียงข้าวบรรทุกคนโดยสารเมื่อต้องการอพยพหรือย้ายถิ่นการติดต่อค้าขายเคยมีปรากฏว่าสมุหเทศาภิบาลใช้เกวียนด่วนเดินทางจากเมืองอุบลราชธานีเข้าไปประชุมที่กรุงเทพมหานครโดยใช้วิธีนั่งเกวียนมาเป็นทอดๆคือมีเกวียนคอยสับเปลี่ยนมาเป็นระยะจนถึงกรุงเทพและในสมัยโบราณถ้าจะพูดถึงประโยชน์ของเกวียนแล้วก็มีมากมายรวมทั้งการนำเกวียนเข้าร่วมขบวนแห่ในงานบุญต่างๆด้วยนอกจากนี้การทำเทียนโบราณของอำเภอพิบูลมังสาหารก็ยังเป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญาของคนโบราณและสร้างความสามัคคีได้อีกด้วยเพราะเทียนแต่ละคุ้มจะต้องมีชาวบ้านในละแวกมาช่วยกันลงมือลงแรงทำจนเสร็จสมบูรณ์
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราเน้นย้ำในเรื่องการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชน เราจะใช้ฝีมือแล้วก็ใช้คนในพื้นที่ในการทำไม่มี ก็คงเราก็ทำกันแบบ ตามฝีมือของชาวบ้านแต่ละชุมชนครับ
โดยในปีนี้ต้นเทียนโบราณที่ชนะเลิศของอำเภอพิบูลมังสาหารจะได้รับถ้วยประทานจากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีและรางวัลเงินสด สี่หมื่น บาทและนอกจากนี้ยังมีการประกวดเทพีประจำต้นเทียนด้วยในงานเทศกาลแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีอำเภอพิบูลมังสาหารได้ส่งต้นเทียนสองต้นเข้าประกวดด้วยกันคือของที่วัดหลวงและวัดโพตากโดยจะนำไปรวมกันที่บริเวณทุ่งศรีเมืองก่อนเข้าร่วมขบวนแห่จริงในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ค่ะยังไงขอเชิญชวนผู้ที่สนใจมาร่วมงานที่ศรัทธาราชธานีแห่งเทียนจังหวัดอุบลราชธานีรับรองว่าปีนี้จัดอย่างยิ่งใหญ่แน่นอนค่ะ